สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นการลงพื้นที่ในสนามข่าว พื้นที่แล้วก็ประเด็นจะเปิดกว้างนิดนึงนะครับสถานที่เหล่านี้แหละนะครับจะเป็นแหล่งข่าวจะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่น้องๆต้องออกไปค้นหาเรื่องราวที่น่าสนใจทำเป็นรายงานข่าวนะครับหรือว่าเป็นสกู๊ปข่าวที่ มีแง่มุมหรือมีมิติที่ลึกกว่างานสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมานะครับ
คำ
แปดวันแล้วนะคะที่น้องๆเขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่นี่หลายๆคนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดเขาก็ต้องจากบ้านมาไกลเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหลายคนก็แตกต่างกันที่นิสัยแตกต่างที่มานะคะแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนทำงานก็ยังต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมแล้วก็ต้องมีการปรับตัวและน้องๆเองเขาก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ดีๆเพื่อที่จะปรับตัวอยู่ร่วมกันในสังคมจากค่ายนี้ด้วยล่ะค่ะ
ก็ทางที่บ้านก็คอยให้กำลังใจค่ะ คือถ้าเราตัดสินใจอะไร ถ้าเราคิดจะทำดีแล้วก็ทางบ้านก็ไม่ขัดขวางที่จะ
ก็คือส่งเสริม
ห้าม ส่งเสริมค่ะ
ตลอด
ก็อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ปูเป้มาตลอด แล้วก็ คอยอ่ะที่สำคัญเลยก็คือคอยถามแบบว่า เป็นยังไงบ้างไปอยู่ที่นั่น เหมือนบ้านเราไหมเขาให้ความอบอุ่นเราดีไหมเพื่อนเป็นยังไงบ้างอยู่กับเพื่อนได้ไหมก็คือมาตอนแรกแบบ เหมือน เหมือนว่าเราเออแบบเป็นเด็กอีสานเข้ามาแล้วกลัวแบบ กลัวแบบว่าแบบเขารับเราไม่ได้อะไรแบบเนี้ยกลัวเพื่อนรังเกียจ เพราะเราชีวิตเราไม่เคยมาอยู่ในสังคมเมืองแบบนี้ ก็บางครั้งก็แบบ เหมือน
ถ้าอยากจะบอกกับทางผู้ใหญ่ของทางช่อง Mango ที วี ที่ ให้โอกาสอยากบอกอะไรกับเขา
ค่ะก็ขอขอบคุณ ผู้ที่ ผู้ใหญ่ที่เปิดโอกาสให้เข้ามาได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาเรียนรู้การทำข่าวทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง ก็คือโอกาสนี้ปูเป้หาจากที่ไหนไม่ได้เลย คือ ปูเป้ไม่เคยแบบถูกคัดเลือกถูกคัดตัวแบบที่งานใหญ่ๆแบบนี้สักที
อืม
คือส่งคลิปไปที่ไหนก็ไม่เคยได้
อืม
แต่ที่นี่คือปูเป้ได้แล้วปูเป้จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด
อืม
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เยอะที่สุด ขอขอบคุณค่ะ
แล้วเราอยู่กับเขารู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนเราอยู่กับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบเป็นเพื่อนที่ดีมากเออแล้วเขาเขาจะดูเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มแบบเออดูมีความรับผิดชอบดูอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเขาแบบเออเฮฮาอะไรเงี้ยพออยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกแบบสบายใจก็ก็รักก็รักปูเป้เหมือนกันรักมากๆด้วยแล้วก็แบบเออคือแบบ เพื่อนทุกคนเลยนะก็คือแบบไม่ไม่อยากให้แบบจบค่ายนี้เราจากกันไปอ่ะถ้าแบบถ้าจากกันไปมันคงรู้สึกแบบ เออแย่มากๆอ่ะเพราะฉะนั้นแบบอยากให้แบบค่ายเนี้ยทำให้เราแบบจดจำกันไปตลอดไม่อยากไม่อยากไม่อยากให้จบกันไปแค่ตรงเนี้ย
พูดได้นะไม่เป็นไรเพื่อนเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ คือเราเรา เราเป็นมนุษย์อ่ะเออแล้ววัน
ก็
ที่หลับตา
ก็ ชอบขี้แงตลอด ก็ อยากให้แม่ทำงานน้อยลงนะคะ แล้วก็ รักแม่รักพี่แล้วก็ รักน้องมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทาง เนชั่นนะคะ แล้วก็ พี่ๆ mango ทุกคนนะคะที่ ให้โอกาสนี้แล้วก็คือช่วยดูแล น้องๆตลอด แล้วก็คือทุกคนมีฝันนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสนี้กับพวกเราอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วกิจกรรมดีๆในวันนี้ก็จบลงไปอีกหนึ่งวันแล้วล่ะค่ะ ทอยก็เชื่อว่าน้องๆเขาคงจะได้รับทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานอยู่ร่วมกัน รวมไปถึงความรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิตข่าว ที่น้องๆเขาได้ผลิตออกมาเป็นผลงานชิ้นที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ส่วนกิจกรรมในค่าย Mango Mojo นั้นยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าคืนนี้น้องๆเขาจะต้องมีการเตรียมงานเพื่อที่จะไปทำผลงานชิ้นที่สองกันต่อในวันพรุ่งนี้ โดยผลงานนั้นก็ถือได้ว่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะได้เป็น Mango Mojo ในแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะ และสำหรับวันนี้ทอยก็คงจะต้องขอลาหน้าที่นี้กันไปก่อน ส่วนพรุ่งนี้ใครจะมารับหน้าที่เป็น Mango Mojo ต่อนั้นคงจะต้องมาติดตามชมกันค่ะ วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อยู่ตรงนี้ฉันมีแต่ความสุข อยู่ตรงนี้แล้วฉันสบายใจ อยู่ตรงนี้กับเธอ เรื่องราววุ่นวายก็หายไปหมดหมดทั้งใจ อยู่ตรงนี้ที่มันเป็นของเรา จากคำเช้าหรือไม่มีแสงไฟ แค่ตรงนี้มีเธอกับฉันไกลไกล ไม่เห็นฉันอยากจะไปไหน สักวัน